สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์บ้าน ยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟัง ห้า เรื่องครับเที่ยงตรงวันนี้ครับ ห้า เรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเดิมก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ วันนี้ช่วงเช้ามีการประชุมคณะคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะครับและช่วงอีกสักครู่นี่นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะได้แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เกี่ยวกับการ กระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงบ่าย เราจะติดตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงรายละเอียดหลังการประชุมคอรอมอมาเล่าให้ฟังอีกว่ามันแตกต่างกับข้อมูลที่เราจะเสนอต่อไปนี้หรือเปล่าครับ ข้อมูลที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเป็นข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาจากกระทรวงการคลังก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนหน้านี้หลายวันแล้วเขานำเสนอแบบนี้นะครับแล้วเราก็สรุปประเด็นมาว่า ประเด็นไหนที่พี่น้องประชาชนยังไม่ชัดเจน เรานำมาพูดห้าเรื่องวันนี้ครับเสร็จแล้วห้าเรื่องที่เราพูดวันนี้จะแตกต่างกันกับรัฐมนตรีพูดช่วงบ่ายวันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบกันอีกเราจะติดตามข้อมูลนั้นมาเปรียบเทียบกันอีกครับเบื้องต้นก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ออกมาเขาบอกว่าจะจ่ายผู้พิการ หนึ่งหมื่น บาทครับ แล้วก็ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐคนละ หนึ่งหมื่น บาท โดยผู้พิการโอนเข้าบัญชีที่รับเบี้ยความพิการเลยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับแต่บ่ายวันนี้จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวรอฟัง ผู้พิการที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนะครับก่อนหน้านี้เขาบอกว่า บัญชีที่จะรับโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับจะเป็นบัญชีที่ใช้รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนั่นแหละครับอันนี้กลุ่มที่หนึ่งที่จะได้เงินหมื่นนะครับยี่สิบห้ากันยายนนะครับส่วนกลุ่มที่สองที่จะได้เงินก็คือผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เขาจะโอนเงินหมื่นวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบกันยายนโดยโอนตามเลขท้าย บัตรประจำตัวประชาชน วันนี้เรื่องที่หนึ่งมีหลายท่านสับสนว่า ดูเลข หน้าบัตรหรือดูเลขหลังบัตรยังไงวันนี้เอามาให้ดูครับ ดูเลขตรงนี้ครับ ดูด้านหน้าบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ที่ด้านหน้าบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยจะมีเลขประจำตัวประชาชน เลขที่เขาบอกว่าจะโอนเงินวันไหนอะไรยังไงนั้น ดูตัวท้ายสุดครับนี่ เห็นไหมครับ อ่าที่เราวงกลมให้ดูนี่อันนี้เป็นตัวอย่างบัตรสมาร์ทการ์ดนะครับ เป็นตัวอย่างบัตรสมาร์ทการ์ดเสร็จแล้วเวลาดูดูที่หน้าบัตรเลขประจำตัวประชาชนมันมีสิบสามตัวให้ดูที่ตัวสุดท้ายตามวงกลมแดงๆที่เราวงกลมไว้นี่ครับดูตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเลขประชาชนตัวท้ายสุดนั้น ของพี่น้องท่านใดเป็นเลขศูนย์เขาบอกว่าจะได้รับการโอนเงินวันที่ยี่สิบห้ากันยายนโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับ ยี่สิบหกกันยายนโอนผู้เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน เป็นเลขหนึ่ง หรือเลขสองหรือเลขสามครับยี่สิบเจ็ดกันยายนโอนให้ผู้เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเป็นเลขสี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็สามสิบกันยายนโอนให้ผู้เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเป็นเลขแปดหรือเลขเก้า การโอนเงินไม่ได้โอนเข้าบัตรประชาชนนะครับโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักเดี๋ยวดูช็อตต่อไปคำว่าผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักนั้นคืออะไรหลายคนอาจจะยังไม่ทราบดูต่อไปครับ เรื่องที่สองครับที่เรานำมาเล่าเพิ่มเติมวันนี้คือการผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักครับหมายถึง ระบบของธนาคารคือหรือระบบการเงิน ที่ ไม่ได้สนใจเลขบัญชีธนาคาร แต่สนใจเลขประชาชนคือระบบรัฐนี่รัฐจะโอนเงินสวัสดิการให้ประชาชนนี่ เขาจะโอนเข้าเลขประชาชนครับระบบโอนเขา พอเขาโอนเข้าเลขประชาชนปุ๊บนี่ ถ้าใครไม่มีบัญชีธนาคารใดมาผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนนี่เงินมันก็วิ่งไปบัญชีธนาคารนั้นไม่ได้ ก็ไม่มีระบบการโอนให้ คือโอนไปแล้วมันก็โอนไม่สำเร็จนะครับ ทีนี้ระบบของรัฐบาล ถ้าใครผูกบัญชีธนาคารกับเลขประชาชนสิบสามหลัก กับบัญชีธนาคารใดและเลขบัญชีธนาคารใดนะครับ เวลารัฐเขาโอนเงินเข้าเลขประชาชนสิบสามหลักปุ๊บนี่ เงินมันจะวิ่งไปบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน ซึ่งการผูกเลขพร้อมเพย์ การผูกบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขบัญชีธนาคาร กับเลขสิบสามหลักประชาชนนี้ใช้บัญชีธนาคารไหนก็ได้ครับผูก หนึ่งคนจะผูกพร้อมเพย์เลขประชาชนได้หนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับใครเคยผูกไว้แล้วจะไปผูกใหม่ไม่ได้ นะครับ เพราะเขาให้ใช้บัญชีเดียวผูกกับเลขประชาชนสิบสามหลักฉะนั้นใครที่เคยมีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักอยู่แล้วนะครับถ้าไปธนาคารแล้วไปขอผูกใหม่ธนาคารเขาจะตรวจสอบก่อนถ้ามีอยู่แล้วเขาก็บอกว่าท่านมีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าท่านขอยกเลิกตัวเก่าแล้วผูกกับบัญชีธนาคารใหม่เลขที่ใหม่อันนั้นเขาทำให้ได้ นี่คือระบบพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปครับเรื่องผู้พิการครับ ผู้พิการนี่ จะได้รับการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนั่นแหละครับ เงินหมื่น เอ่อเงินเบี้ยความพิการทุกเดือนที่เข้าบัญชีไหนเงินหมื่นจะเข้าบัญชีนั้น ทีนี้จะมีปัญหาผู้พิการที่รับเงินสดทุกเดือนรับเบี้ยความพิการเป็นเงินสดทุกเดือนนี่เงินหมื่นจะได้อย่างไรตัวนี้ยังไม่มีคำตอบนะครับต้องรอฟังรัฐบาลสาเหตุที่ยังไม่มีคำตอบก็เพราะว่าสมมติว่าถ้าผู้พิการไปเปิดบัญชีและมีบัญชีเป็นชื่อของตัวเองนี่มันจะต้องไปแจ้งที่อบตหรือเทศบาลเพื่อนำบัญชีเข้าระบบเพื่อจะรับเงินไม่ทราบว่าจะทำทันวันที่ยี่สิบห้าหรือเปล่าครับระบบของเขาอันนี้ต้องรอฟังรัฐบาลนะครับยังตอบท่านไม่ได้นะครับประเด็นนี้ ประเด็นที่สี่สำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่มีบัญชีธนาคารเงินหมื่นจะได้ยังไง คือโดยปกติผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐระบบสวัสดิการแห่งรัฐนี่ถ้าจะให้เงินสดกับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเขาจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์เลขประชาชนสิบสามหลักวิธีโอนตามที่เล่าไปเมื่อกี้รัฐบาลจะโอนเงินเข้าเลขบัญชี เสร็จแล้ว รัฐบาลจะโอนเงินเข้าเลขประชาชนสิบสามหลักถ้าเลขประชาชนสิบสามหลักท่านผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารใดเลขพี่ที่บัญชีธนาคารใดเงินจะวิ่งไปธนาคารนั้นโดยอัตโนมัติท่านก็เอาบัญชีธนาคารนั้นไปเบิกไปถอนนะครับใครมีบัตร เอ ที เอ็ม ที่ทำควบคู่กับบัญชีธนาคารนั้นก็เอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดได้นะครับทีนี้คนที่ไม่มีบัญชีธนาคารจะได้เงินหมื่นได้อย่างไรไม่ได้ครับเพราะไม่มีช่องทางโอนเพราะนั้นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใด ขณะนี้ท่านไม่มีบัญชีธนาคารใดเลยที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลัก นะครับ มันจะแบ่งเป็นสามกรณีครับ กรณีที่หนึ่งถ้าท่านไม่มีบัญชีธนาคารสักบัญชีเลยอันนี้ง่ายมาก ไปเปิดบัญชีใหม่กับธนาคารไหนก็ได้แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขาผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักครับอันอันนี้คือกรณี ยังไม่มีบัญชีธนาคารสักบัญชีเลยนะครับ เปิดบัญชีใหม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักด่วนภายในไม่เกินวันที่สิบเก้า ยี่สิบนี้ยิ่งดี คือจริงๆแล้วต้องรีบผูกวันนี้วันที่สิบเจ็ดไปทำให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้ยิ่งดีนะครับโดยปกติการการผูกพร้อมเพย์ก่อนก่อนรับการโอนเนี่ยมันจะต้องผูกไว้ล่วงหน้าประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ โดยเฉพาะคนที่จะได้รับเงินวันที่ยี่สิบห้ากันยายนเนี่ยควรผูกภายในวันพรุ่งนี้ครับ นะ ไม่มีบัญชีเปิดบัญชีธนาคารใหม่และผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับ ทีนี้คนที่มีบัญชีธนาคารอยู่แล้วทีนี้ มีหลายบัญชีด้วย นะครับแต่ไม่ทราบว่าบัญชีไหน เป็นบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลัก อันนี้ก็ต้องตรวจสอบก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ พูดเรื่องผู้ไม่มีบัญชีธนาคารก่อนมีผู้สูงอายุหลายท่านที่คอมเมนต์มาถามว่าเป็นผู้สูงอายุมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแต่ว่าเบี้ยเบี้ยผู้สูงอายุรับเงินสดทุกเดือนเงินหมื่นจะได้อย่างไรเพราะไม่มีบัญชีรับ เบี้ยยังชีพทำนองนี้นะครับ กรณีนี้ต้องไปผูกไปเปิดบัญชีใหม่ครับกรณีเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือเป็นใครที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ไม่ใช่ผู้พิการนะครับ เพราะว่าผู้พิการเงินจะเข้าเงินหมื่นจะเข้าบัญชีธนาคารที่ ที่รับเบี้ยคนพิการทุกเดือนส่วนผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเงินหมื่นจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักในรายที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ แต่ ไม่มีบัญชีผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักต้องไปเปิดบัญชีธนาคารและผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักใหม่นะครับผู้สูงอายุนะครับรายใดที่เป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะสังเกตได้ง่ายเงินหมื่นจะเข้าบัญชีไหนถ้าวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามกันยายนที่ผ่านมานะครับท่านได้รับเงินสามร้อย นั่นแหละครับคือบัญชีที่รับเงินหมื่นนั่นนั่นเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับ เมื่อวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามกันยายนที่ผ่านมาท่านได้รับเงินสามร้อยเข้าบัญชีไหนเงินหมื่นที่จะโอนก็จะเข้าบัญชีนั้นแหละครับในกรณีที่ท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแต่ว่าถ้าผู้สูงอายุรายใด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาไม่มีเงินสามร้อยโอนเข้าบัญชีไหนเลยแสดงว่าท่านไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักไปเปิดบัญชีใหม่และผูกเลขประชาชนสิบสามหลักครับ การเช็คว่าเรามีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลัก อันที่หนึ่งเช็คว่ามีหรือไม่ อันที่สองเช็คว่าใช้ได้หรือไม่ทำได้ง่ายๆดังนี้ครับ เราเอาเงินสดสิบบาทหรือยี่สิบบาทก็ได้ไปให้ญาติไปให้พี่ให้น้องให้เพื่อนก็ได้ไปหาคนที่เขามี แอป ธนาคารที่ใช้ทางโทรศัพท์นั่นแหละครับแอปไหนก็ได้นะครับใครมีแอปกรุงไทยเน็กมีแอป บี เอ ซี Mobile ใครมีแอป MyMo ของธนาคารออมสินนี่แหละเพื่อนๆญาติๆพี่น้องใครมีแอป เราเงินสิบบาทยี่สิบบาทไปให้เขาเลยสิบบาทก็ได้ยี่สิบบาทก็ได้ ให้เขาโอนเงินเข้าพร้อมเพย์เลขประชาชนให้เรา เขาก็จะทำรายการโอนในแอปของเขานะครับในโทรศัพท์มือถือ วิธีโอนนี่ก็ ให้เราจดเลขประชาชนสิบสามตัวนะครับ ให้เขาเลย เวลาโอนเขาจะโอนเข้าเลขประชาชนสิบสามหลักของเรานะครับ ถ้าหากว่าเขาโอน ไม่สำเร็จ แสดงว่าเราไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับ ให้เราเลือกบัญชีธนาคารที่เราใช้อยู่เป็นประจำ ก็คือบัญชีที่ฝากเงินเป็นประจำบัญชีที่ถอนเงินจากบัญชีนั้นมาใช้เป็นประจำนะครับมันเป็นบัญชีธนาคารไหนเราเดินทางไปธนาคารนั้นนะครับนำสมุดบัญชีไปด้วยนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าให้ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลัก ธนาคารก็จะดำเนินการให้นะครับ ต่อไปครับทำวิธีเดิม ให้เพื่อนให้พี่ให้น้อง โอนเงินให้เราเอาเงินสดไปให้เขายี่สิบบาทสิบบาทก็ได้แล้วให้เขาโอนเข้าพร้อมเพย์เลขประชาชนให้เราทำเหมือนกันครับจดเลขประชาชนให้เขาเลยเขาก็จะโอน ให้เราครับ ทีนี้ถ้าเกิดเขาโอนสำเร็จ โอนได้โอนสำเร็จด้วยแสดงว่าเรามีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักแล้วมีบัญชีธนาคารนะครับมันโอนได้แล้วโอนสำเร็จด้วยนี่แสดงว่าเรามีบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักแล้วนะครับ เราพร้อมที่จะรับเงินหมื่นแล้วแต่ เราจะไม่ทราบว่า มันเป็นบัญชีธนาคารไหนเลย นะครับแค่ว่าแค่รู้ว่ามี วิธีอยากตรวจสอบว่าเป็นบัญชีธนาคารไหน เรามีกี่บัญชีที่ยังใช้ได้อยู่ขณะนี้ ก็เอาบัญชีนั้นไปปรับสมุดดูที่ตู้ปรับสมุดธนาคารนะครับถ้าพบว่าเงินที่เพื่อนญาติพี่น้องที่เขาโอนให้เราน่ะตามที่เราบอกให้เขาโอน ปรับสมุดดูแล้วมันเข้าบัญชีไหนก็แสดงว่าบัญชีนั้นแหละเป็นบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักและเอาบัญชีนั้นรอรับเงินหมื่นครับแต่ถ้ามันปรับไม่ได้มันมีบัญชีไหนที่ปรับไม่ได้เนื่องจากบัญชีเราเก่าตู้ไม่อ่าน ปรับแล้วมันไม่เห็นสักบัญชีมันอ่านไม่ได้ บัญชีที่อ่านได้กลับไม่เห็นเงินโอนบัญชีที่อ่านไม่ได้ ก็ไม่รู้ บัญชีไหนที่อ่านไม่ได้ถือบัญชีธนาคารนั้นไปให้เจ้าหน้าที่ธนาคาร บัญชีไหนที่อ่านไม่ได้นะครับเครื่องตู้มันอ่านไม่ได้มันไม่มันไม่ปรับสมุดให้นำบัญชีนั้นไปหาเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อเช็คดูว่ามีเงินเข้าไหมและเป็นพร้อมเพย์ไหมครับ ก็จะรู้เองครับส่วนบัญชีไหนที่มันปรับได้แต่มันไม่ไม่มียอดเงินโอนเข้ามันก็ไม่ใช่พร้อมเพย์ที่เราให้เพื่อนโอนให้นะครับคงเข้าใจนะครับ ทั้งหมดคือนำมาเล่าเพิ่มเติมให้ทราบห้าเรื่องไว้ก่อน ส่วนช่วงบ่ายกว่านี้ หลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลง ผลการประชุมคอรอมอกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้เขาพูดรายละเอียดอะไรบ้างเราจะเก็บรายละเอียดเหล่านั้น มาแก้ไขเพิ่มเติมในคลิปนี้ในส่วนไหนที่พูดไม่เหมือนรัฐมนตรีนะครับ ก็รอฟังอีกในช่วง บ่ายๆกว่านี้ครับสำหรับวันนี้คลิปดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ